สวัสดีพี่น้องผู้สุผู้สุคนนะคะเด้ออ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยมาสวัสดีครับจังไหนเป็นแม่ย่าไม่ยิ่ง
อ่ะ โอ๊ย
เอิกเต็มสองกำมือ
โอ้ยหลงสนอกมือนี่ป้าดพี่น้องมากหน้าหลายตา
อืมเอิ้นกันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นกันเข้ามาเด้อ
เออ
ทักทายพี่ทักทายน้อง
เอาทักทายสัน
ทุจ้าสุกีมันเสมอมันเครืออ่อน ลูกว่าท่านในนอนก็จะเฝ้าตอกกันเด้อผู้เบิ่งก็ได้
เอาจุกเสมอมันเสมอมันเครือเก
เออ
ขั้นบ่อยากให้ลูกแพ้กับเจ้าแย่กันที่ล่ะ
สุขีมันเสมอมันเครือเหี่ยว
เออ
เหลียวไปทั้งฟังพุ่น เหลียวไปทั้งฟังพี่มิได้ผู้เป็นหนีไล่วันแต่เนาะ
พ่อแย่น่ะคือสิเป็นหลายเนาะแล้วยกมือสูงกว่าหมู่
เออสองมือพุ่นน่ะ เป็นหนีไล่วันก็มีหลายเหตุผลเด้
เอาเป็นหยังแน่
งวดชนงวด
งวดส้นงวดแนวใด
เอ้า มือนี่เด้หกหกนี่ไหม
หก
เลขพ่อเลขแม่มันยังออกหกหก
เอา เอามันออกหกหกแต่เหิงอีนี่ก็เว้าไปเอาเลขออกตัวไหนแม่ออกตัวไหน
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อุ้ยมันสั่งออกบ่ออกตัวเขาซื้อเนาะ
มือกูซื้อสี่แปดออกเจ็ดหนึ่งสุยปิดอย่ามันถือ
สวยมองไหน
สุยอีกจักหน่อยกับสิแมนล่ะ
กันว่างวดก่อนกับเก้าเก้า
เอาแนะนำซื้อเสียงเรียงน้ำสุพีสุน้องเขาฟัง
เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันตลกสาวผู้ตาหัก ตุ๊บตับไก่ทอง สวัสดีพี่น้องวังสามหมอค่ะ
แนะนำตัวกับว่ามีบาทมีส่งเนาะ
มาจังไหนสนะ
จะเป็นบอกคือ
เฮ็ดจังไหน
อันก้อนอื่นก้อนไก่กระเทยน้อยกระสินขอคารวะกระเทยว่างสามหมอเด้อจ้ะเด้อ
ปาดกระเทยมีมารยาทตัวนี้
อาหากินทินเพลินเด้
โอ้อาจังสี่เขาเป็นตลกวัฒนธรรม
เอากูท่านแนะนำตัวยี่ปอบ
อ๋อจริง <laughs> กูว่ามึงมาแล้วเนาะ
เพิ่นเลยสิบ่หูจักซื้อ
เอาบอกเพื่อนไป
สาวกาฬสินธุ์ทินกระเทยสวย
อืม
ข้อคุ้ยติดเอ
จ้า
กับแก่ฟังซาเบาแม่งเมาเลนเน็ต
โอ้
เป็ดกินพิซซ่าหนูหน้ายางคว้างถมการคมนาคมเหม็นแต่ขี่ยางทางยางกระเทยผีประชาซี่ที่หนีทกสอสมหาเก็บเงินรอบานน้องมิกกี้สีนานวลสวัสดีค่ะ
อันอันซื้อค่าแต่เต้านี่ แต่ว่าเปิดหัวเงาเงา
เอ้าเพื่อเรียกร้องความสนใจเมื่อนี้พี่น้องบุญบ้านเฮา
เออ ไม่อย่างเนอกบ้านนี่
อะไรล่ะพี่
คือหัวแต่เปิดงานคือเมาแต่เว้นแท้
จักเออเมาแต่วันที่สิบสองผมได้หนิกูว่าจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ยจับหำจังไงผู้ยิ่งแหม
กินเหล้ายี่ห้อไหนใหญ่มาเมากับบ้านเขาเมี่ยงเพื่อนแจ
โอ้
เมื่อนี่มาพี่น้องชาววังสามหมอเฮาได้เอี่ย
อืม
ขอบคุณเอื้อยใหญ่เฮามือนี่
เอ้ยไงใส่ล่ะ
เอื้อยสาวเฮานี่ล่ะ
โอ้
ฮึเราซื้อหยังฮึโอ้หลง
คุณน่ะเฮ็ดทาไว้ทูเคคุณดิ
เออ
เออ
ตาขึ้น
เมื่อนี่เป็นงานตรุษสงกรานต์เอื้อยเฮาจัดเพื่อความสุขของพี่น้องวังสามหมอ
จ้า เออ
ยิ่งใหญ่อลังการ
ยิ่งใหญ่อลังการเชิญพี่เชิญน้องมามือนี่คันบ่เต็มเดินสนามแล้วว่าสูจะลงมาว่าสั่น
อือ อืม กูจะมายืนจนขาจังคุณตี
นี่แหละพี่น้องบ้านเฮาทาเบิ้งเอื้อยเฮาพี่ตุ๊กกี้
อืม
อ่อนซ่อนพี่น้องไทยบ้านเฮาบางอย่างนี่เฮ็ดคัก
จังไหน
เห็นว่าพี่น้องบ้านเฮานี่มักแสดงความสามารถ
เป็นจังไหน
ที่แรกเพื่อนว่าเอานักเรียนขึ้นมาโชว์
เออ
โรงเรียนโรงเรียนอีหยังนี่ล่ะว่าสั่น
อืม
โรงเรียนจะไหนคือมีแต่ผู้เฒ่าท่านดอก
เอ้าโรงเรียนสวนี่
เอาสวไปว่าหยัง
สูงวัย
อ่อนซ่อนอีเมลเพิ่นมาเต้นกันยังว่า
ไม่หยังอีก
อะไรใหญ่ บ่แล้วตีเดียวนี่
อุ้ยบ่คิดว่าฝันเลยว่าคนจังสี่ก็มีเงิน
เราว่าจ้างสอยว่าสันใหญ่จ้างสอย
สอยตี
สอยเนี่ย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เออ
อาจารย์นักดนตรีภาคกลางได้เพิ่นฟังสอยบ่ผิด
พี่
เพิ่นว่าปลายื้อสี่กับปลาหมึก ปลายื้อสี่กับปลาหมึก
เอา
ผู้ใดหีปึกได้สี่ค่อยเดียว ผู้ใดหีเขี้ยวได้สี่เบิดบ้างสามหมอค่ะ นี่คือเขาบอ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
อืม
เพิ่นว่าผู้ใดหมอยดกเอาไปห้องห้างไก่ ผู้ใดหมอยดกเอาไปห้องห้างไก่
อืม
ผู้ใดหียังยกมือขึ้นเมื่อกัน
ว้าวว้า
โอ้ยแม่ คันแม่นรุ่นเฮานี่มันบ่ใหญ่แล้วล่ะหนูว่ามันสิย่านแล้วล่ะเนาะ
เอาเขามาหลายๆพี่น้องเขามาหลายๆ
จ้า
สองปีเกียบสามปีพอได้เข้าภาคความมวลซืนความสนุกสนานไป
ย้อนว่าค่าโควิดแม่นบ่
อืมบักโควิดบักตัวดี
เออ
มื่อนี้
เขามาบ่ได้เล่นสงกรานต์มื้อนี้สิพาพี่น้องม่วนซืนฮอดพุ่นละ
อืม
จนตะเวนตกดิน
เออพี่น้องซูมเย็นอย่างแน่นอนมือนี้รถสองถังคุณนั่น
เอา รถดับเพลิง
รถน้ำนี่แหละ
เอาไฟใหม่ตีได้
เพื่อนเอามาไว้เล่นสงกรานต์
โอ้เล่นสงกรานต์
อืม
ปาดพี่น้องเฮาหลายเอาขอเสียงผู้สิมาถาเบิ่งพี่ตุ๊กกี้นะจ้า
ร่วม enjoy ด้วยกันนะคะวันนี้
เออ
ต้องมีส่วนร่วมดิผ้าหัวกับหัวผ้าไห้กับไห้ ผ้าเฮวกับเฮว
สงกรานต์ก็สิให้อยู่บ่
<laughs> อินตามบทตามบานเฮานี่แหม่
เพลงสงกรานต์เขาก็ยังว่าได้ใหญ่
ว่าจังได
วันใหม่ละมาลำวงสงกรานต์เราร้องทำนองขอนแก่นโตมีจ้าแตนตาแลนแตนทั้งเด้งทั้งแนนเย้ายวนยั่วใจ
เออเออเออ เขาไม่ได้ว่าจังสั้น
เขาว่า จังไหนฉัน
ฟ้าใหม่กำลังลองทง
ป้าไม่หามันใส่สีโล่งทงโล่งทาไปจังสัน ป้าดร้านแม่ค้าแม่ขายกับขายดับขายดีช่วงเทศกาลสงกรานต์
แมนป่ามือตั้งแต่วันที่สิบสองปุ่นน่ะ
จังว่าปลาหมึกกันนะมันถือกน้ำไหลเนาะถือกไอฝน
ย่างไว้จนว่าเก่าอาจารย์ซี่
ว่า ฮะ
เฮาเสียปืนให้เพิ่นฟังก่อน
ที่
เออเพิ่นละสิบ่เสียว่าเฮาเป็นหมอลำ
บ่
เอออาจารย์ลงศูนย์ลงซาจักหน่อยเนี่ย มื้อนี้สิ เงาเสียงเอมพัชรา
เพิ่นรู้จักบ่ล่ะใหญ่
อาจารย์รู้จักหมอลำไหม เออวาดทานออกไหมเมืองชุมแพ
เอาใจใจฟ้อนเบิ่งกันน่ะ
ขี้ขี้แผ่นขี้แผ่น
ไปเลยอ้าย โอ้ป้าดขาเหียนๆจะได้มาฟ้อนงามแต่เนาะ
นี่ผู้เหียนก็กูอยู่
ไอ้เบิ่งคักๆแน่เด้อ โอ้ป้าดป้าดป้าด
เอา
ขึ้นหน้าป้าขึ้นเรา
โอ้ย จินตลาตัวนั้น
เอาติ
เอ็มเอ็ม
จักแล้วว่าแม่นให้ร้องซอยกันอุ้ยเอ็มพัชรา
จ้า
อุ้ยอยากฟัง
มันเอ็มมาแต่ลอยเอ็ดมาหาพี่น้องบ้างสามหมอโดยเฉพาะยิติยาขากันนะพี่น้องเด้อ เอา ออกหู
เอามาคือไหมไทยแต่บัดนี้
เป็นพวงกลมเอง เข็มขัดหมดเลย
ว่าเป็นตะเบิงตะละเนาะ
เธอสลมลมเป็นลาว เชื่อ ว่าเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแม่บอก
เอาคือว่าแมวเป่า
โอ้ย แม่ป้า
โอ้แม่ป้า
แม่โป มาคือเบาดอกบานเฮา
ขี้เดียดปาก
สาวน้าหัวเฉลงคือหอดเบาหนอคนไกล หิวหรือเขามีอะไรช่วยจะได้ใส่หิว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 
หิวหยังใหญ่
ลูกข้อเอฟ
เอาลูกข้อจะได้คือว่าหิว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 จังสั่น
เอกลักษณ์เล่าเหมือน
โอ้ที่
อืม
เอาไม่สั่น
หิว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  เอาหัวใส่เรา
ฮอดหิวกันละ
ไอ้เรามีฟ้า ไป
เอาป้าพี่ดอกมาเอาวันคืนนะกันเด้อช่วงเทศกาลสงกรานต์เฮา
เอาฟาดฟาด
เอาฟาดฟาดสั่น
สารแมนตุลาออกภาษาพัดมาตึงตึงพ่อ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 
เอาคือร้องหน่อยแท้
น้องยังหลายจะไม่ได้เงินแหม
ว่าได้เงินจะได้เพิ่นจ้างมาพอแห้งแล้ว
อุ้ยมาแบบโอ้น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว
คุณพี่คุณพี่ หน้ากูสิบ่เปียตีใหญ่
ขั้นวายอีกสิได้บ่นี่
ว่าจังได
ลมพัดเย็นเสียเทือนไปหอดหัวใจ ผู้เฒ่าโอ้ย บ่เป็นตาได้ดอกฟังสามหมอ
เป็นหยัง
ขี้ที่มากมวน
สิแม่นเพิ่นบ่ถือเลขคือไหนบุ
มามามา เอามาให้บ่ได้ค่อยลงไปสแกนก็ได้เด้ โอ้
โอ้ป้าดใหญ่อันแบ่งแบ่งเช้าให้อีนั่นแบ่งร้อยมาให้หนูพี่
ย
ขอบคุณค่ะ
ลมพัดเย็นสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าให้ลมแบบนี้มันภาษาลมตา สายลม กระแสลมพัดมาทีเดี๋ยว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 
เอามึงหาหยังใหญ่
อันผู้อยู่ทางหลังผุนเพิ่นบูมาให้บักคักเลยบิกกี้
เออ
อันผู้อยู่ทางหน้าบ่คิดสิให้นะบอก
เดี๋ยวมันกะจิมาดอกกะล่องมวน
นี่
เออ โอเลขกับพ่อถือ
โอ้โอ้ เข้าใจอยู่ดอกโอ้มาแล้วมาแล้ว
หัวอกเดียวกันผู้ใดมาใหญ่
น้ำ
ว่ามันเพิ่นเอาเงินมาให้
นี่เขาจังว่าสงกรานต์ของแท้
เอาอีให้มาที่นี่
มาจังไหน
ถามพี่น้องเขาดูพร้อมไปสิมวนซืนไปอีกไปหน้าไป
เออเอาพี่น้องพร้อมไปค่ะพี่น้อง ทางหลังพร้อมไปค่ะ เอาเปิดตัวอย่างอลังการไปเลย
อุ้ยอลังการขอดนตรีอลังการอาจารย์
ขอดนตรีตื่นเต้นณเวลาต่อจากนี้ไป
นี่อ่ะว่าเอ็กโคเนาะ
บริษัทเอสโคยไฟเวอร์
เวอร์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 
ร่วมกับขนมกะหรี่ปั๊บตาปุ๊บแดกปุ๊บกะหรี่ปั๊บ
ปั๊บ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 
นักร้องคนนั้น
นั่นนั่นนั่น
เขาเคยมาร้องอยู่ที่นี่
นี่
และวันนี้
นี่
ก็คือนักร้องคนนั้น
เอามันคนเดียวกันบ่นี่ เอาอีหลียิ่งใหญ่อลังการ
เชิญพบกับ ตุ๊กกี้สุดารัตน์ค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เป็นหน้าเป็นตาของพ่อกับแม่บ่ทำโตแย่ให้แกหนักใจงานหลวงงานราชก็ขาดปักไป คอยซอยด้วยใจ นำใส่น้องพี่เฮ้ย ไอ้ยับเข้ามา เมื่อนี้งานด่วนหมูส่วนแต่เศร้าไว้ดีเลยเปล่าส่วนเอาทันทีสองทีสามที คนตูมคนตุ้มหลายอีหลีแนวนั้นก็มีลำซิงหลุดแห่หักแห่นอสุดยอดอีหลีไป ว่าละตัวที่อ่อนใจว่าได้เพลงจะขึ้นยามใจเดาใส่เลยอีพอ สาวที่เราโมนี่อีปีสาวข้าเรา เพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์จากไพ่พอคนที่ว่าถึงเจาะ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 เต้นกองอะเยาะอยู่หน้าเวทีสุดยอดพี่น้องจ๋า เยี่ยมไป เฮ้ เฮ้จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ดี จับวงเวทีเจ็บตรงสามผู้อังลาช่างแม่มันพอแก่เห็ดพอใส่หน้าพี่จอกแม่อีน้อยมาซิบบังขอซิบบังเราเห็ดพอตำบักดี จับหมูมีหมูมองหมูมอนหาข้อคนใส่หน้านกกดหน้านกกดหน้าลิ้นหน้าไล่หน้าพิมพ์ให้หน้ายิกหน้าหยอกยอกแยะยอกแยะขอบคุณค่ะ